รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นผู้ว่า
ขอบคุณท่านมากนะครับที่เยี่ยมเยียนครับ เดี๋ยวเราในจังหวัดเจอกันน้องกันนะครับขอบคุณมาก
หน้าที่งานสงเคราะห์สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตขอนแก่นได้นำทหารผ่านศึกและครอบครัวมารับการพบปะเยี่ยมเยียน
ไปขออนุญาตเรียนเชิญ รองหัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตขอนแก่น กล่าวรายงานและแนะนำ
กันและกัน และร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ต่างๆทำการจำนวน 7,218 ราย มีเครือข่ายเพื่อประสานงานอำนวยความสะดวกให้กับประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอฆ้องชัย สิบโทกาฬสินธุ์ สิบโทวิชัยชแลมชาติ ประธานเครือข่ายชัยพินิจมนตรี ประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอท่าคันโท อำเภอสมเด็จ พันตรีบุญส่งใจอ่อน ประธานเครือข่ายทหาร พลทหารช่วยศิลป์อภัยแสน ประธานเครือข่ายทหารผ่านศึกอำเภอนามน พลทหารผ่านศึกอำเภอกุชินารายณ์ พลทหารสมบัติ
ครอบครัวบัตรชั้นหนึ่งผู้เสียสละ นะครับ พวกเรา นะครับดูแลทั้งทหาร ที่เป็นบัตรชั้นหนึ่งณวันนี้ยังมีชีวิตอยู่ 2,910 นาย นะครับ พวกเราโดยเฉพาะนี่คือความห่วงใย นี่คือความจริงใจที่ท่านมีต่อพวกเรา ส่วนเรื่องเราอย่างไรบ้าง ด้วยสภาวะเศรษฐกิจ ด้วยหลาย ๆ ท่านครอบครัวใจและตั้งใจรักษาเกียรติที่มีอยู่นั้นไว้ทุกเมื่อ ครับเชิญครับพี่
ขออนุญาตสองท่านครับ ท่านแรกก็คือท่านที่เกษียณไป ท่านที่สองคือท่าน ซึ่ง
ป้องกันประเทศที่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี เป็นเหตุให้พิการทุพพลภาพ
เราน้องดูแลดีไหม แล้ว แผ่นรองนะแผ่นรองแผ่นรอง
ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันประเทศที่อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดอุดรธานี เป็นเหตุให้พิการทุพพลภาพ นิ้ว ลำดับต่อไปพลทหารวันชัย ลำดับต่อไปพลทหารธานินวงศรีดา
ความเป็น ผู้ช่วยเข้ามากับเรา เขาเป็นสองครับ เสื้อสวยพี่เสื้อสวยครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหาร
ครับ
เรียน พลเอก ในการคุ้มคราม ปกป้องปราบปรามการกระทำอันเป็นภัยต่อความมั่นคง หรือความปลอดภัยแห่งราชอาณาจักรทหารผ่านศึกที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง เป็นระบบระเบียบวิธีอาจจะส่งผลในการให้ความช่วยเหลือ
สองครับ เรียบร้อยครับ
มือนี้คนข้างนอก
เดินทางลำบาก
แล้ว ไม้ค้ำยันมีอะไรไหม ขอบคุณครับขอบคุณครับสุขภาพแข็งแรงครับขอบคุณครับ เอาตรงนี้เลยเนาะ ขอบคุณครับ
ครับทางนายกสมาคมแม่บ้านก็ได้นะครับ
ครับ อีกภาพครับหนึ่งสองครับ ขออนุญาตครับหนึ่งสองครับ อีกภาพครับ
ครับ ครับครับขอบคุณพี่ค่ากาแฟ
ต่อจากสาม
ผมไม่ค่ากาแฟหรอกค่าข้าว
กุฉินารายณ์นะคะ
แสดงว่ารวยบอกว่าได้มา 3,000 ที่ข้างหลังยังไม่ได้เสื้อได้หมวกใช่ไหมครับ สักครู่นะพี่นะเสร็จแล้วถ้าเตรียมมาไม่พอเดี๋ยว
ภาพครับหนึ่งสองครับ เรียบร้อยครับ
ตามอายุใช่ไหมนะ นั่งเลยครับสวัสดีครับนั่งเลยครับนั่งเลยต้องเดินไกลขอบคุณครับบ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ
เครือข่ายทหารผ่านศึก